ใหม่ดาวิกาโพสต์ร่ายยาวถึงตั้ม-สไมล์หลังโดนทัวร์ลง จู่ๆก็โดนทัวร์ลงซะงั้นสำหรับนางเอกชื่อดังใหม่ดาวิกา หลังจากที่นักร้องนักแสดงสาวสมายเดอะสตาร์ได้เล่าในรายการของตั้มวราวุธกับโดมจารุวัฒน์ว่ามีผู้จัดการดาราท่านหนึ่งใช้ให้เธอทำรายงานแทนดาราสาว ซึ่งทำให้ชาวเน็ตแห่โยงเป็นสาวใหม่ ต่อมาตั้ม-สไมล์ก็ได้ออกมายืนยันว่าไม่ใช่สาวใหม่ บอกเลยว่ายังซวย ล่าสุดสาวใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์รายยาวถึงตั้ม-สไมล์ระบุว่าน้องตั้มและน้องสมายเป็นน้องที่น่ารัก เราเคยเล่นหนังเรื่องเดียวกัน พี่ดีใจมากที่พี่ได้รู้จักน้องทั้งคู่ พอเกิดเรื่องในรายการขึ้น น้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลย ออกมาปกป้องพี่ใหม่สุดๆ ขอบคุณน้องทั้งคู่มาก แต่ต่อไปนี้น้องไม่ต้องออกมาแก้หรือถ่ายคลิปขอโทษพี่นะ เพราะน้องบอกว่าให้ทำคลิปไหม เรื่องนี้ปัญหาจริงๆ คือชาวเน็ตบางคนต่างหากที่พยายามใบ้ให้เป็นใหม่ และอยากให้ใหม่เป็นคนผิด รักน้องทั้งคู่เสมอ และพี่จะ support น้องตลอดไป #สมายพาลดา #ใหม่ดาวิกา ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น